สำหรับหุ้น TPIPP น่าสนใจไหมคะ ควรเข้าซื้อในราคาเท่าไหร่ และจ่ายปันผลเท่าไหร่ ถ้าจะถือยาวจะคุ้มไหมคะ สสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง Sunday Sunday ค่ะ วันนี้เราก็จะมาส่องหุ้นโรงไฟฟ้า อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เป็นหุ้น TPIPP สำหรับ อี พี สอง เราจะมาดูเป้าหมายของปี หกสี่ อันดับแรก เดี๋ยวเราจะมาดูธุรกิจ TPIPP กันนะคะ ธุรกิจที่หนึ่งโรงไฟฟ้าจากการเผาขยะ ปัจจุบัน TPIPP รับขยะ หนึ่งหมื่น ตันต่อวันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของประเทศ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์ แปดจุดห้า ล้านตันต่อปี ซึ่งเป็นจุดเด่นของ TPIPP แล้วยังขายคาร์บอนเครดิต แม้จะไม่ทำมาเป็นกำไร แต่ทาง TPIPP ก็ภูมิใจที่สามารถลดก๊าซคาร์บอนได้ให้กับโลกของเรา แล้วเป็นสัญญาณที่ดี ธุรกิจแห่งอนาคต ในส่วนของกำไรปี หกสาม TPIPP ทำกำไรได้ สี่พันหกร้อยสามสิบสอง ล้านบาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ แล้วแผนธุรกิจปี หกสี่ โดยล่าสุดบริษัทได้ชนะการประมูลโรงไฟฟ้าขยะที่จังหวัดสงขลากำลังการผลิต เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์ โดยมีสัญญาขายไฟ เจ็ดจุดเก้าสอง เมกะวัตต์ มีสัญญาขายไฟ ยี่สิบ ปี และเตรียมการประมูลโรงไฟฟ้าขยะอีก สิบเอ็ด โครงการ มาดูในเรื่องของการจ่ายปันผลปี หกสี่ การจ่ายการผลปี หกสี่ จ่ายปันผล ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อหุ้น ในส่วนของราคานับจุดวันอยู่ที่ สี่จุดสามสอง บาท ณ วันที่ สิบสอง ซึ่งถ้าดูในกราฟทำฟรีรายเดือน ถือโอกาสทยอยซื้อ เก็บไว้รอลงทุนระยะยาว น่าจะโอเคมากกว่าค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วใน อี พี สามมาพบกันใหม่ค่ะ กับหุ้นซูเปอร์สำหรับวันนี้บ๊ายบาย กินนมนอนก่อนค่ะ